สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้านะครับกับ CLS ห้าสิบสาม AMG เข้าใหม่คันนี้นะครับ เลขไมล์น้อยไปแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลแถมเป็นรถเจ้าของมือเดียวสภาพกริบมาก ๆ เลยนะครับ สวยมากและคันนี้เพิ่ง service ช่วงช่วงล่างมานะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องปัญหาเรื่องถุงลมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์นะครับเบนซิน สามพัน ซีซีเทอร์โบ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เกียร์แบบ Speed Shift ไนน์ G Tronic นะครับ ออปชั่นแน่นจัดเต็มแบบนี้นะครับเพียงแค่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทกับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับดูการดีไซน์ของเขานะครับต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้โฉบเฉี่ยวสวยงามนะครับกระจังหน้าทรง จี ที นะครับชุดแต่ง AMG รอบคันเลยนะครับตัวนี้ล้อแม็กนะครับเป็น Double Spoke ยี่สิบ นิ้วนี่ทำสีคาลิปเปอร์เบรกสีแดงแบบนี้เลยนะครับโลโก้ตัวนี้ช่วงล่างเป็นแบบ Air Suspension นะครับและตัวนี้เพิ่ง service เรื่องช่วงล่างมานะครับใครซื้อไปไม่ต้องกังวลเรื่องช่วงล่างเลยนะครับนี่ครับเป็นสปอร์ตซีดานสไตล์คูเป้นะครับนี่เขาจะลาดลงนะครับไม่สูงนะครับแล้วก็หลังคาด้านบนนะครับจะเป็นแบบ Sunroof คันนี้ wrap หลังคาเป็นแบบหลังคาคล้ายๆหลังคาแก้วทั้งบานเลยครับสวยงามตัดกับสีขาว Polar White ได้เป็นอย่างดีนะครับตัวกระจกเขาก็เป็น frameless ทั้ง สี่ บานเลยนะครับด้านหลังดูได้เลยนะครับนี่ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับมี Spoiler Lip AMG ติดมาให้เป็นออปชั่น Standard ด้วยนะครับปลายท่อคู่อลูมิเนียมทรง round pipe นะครับ diffuser ด้านท้ายมีมาให้เรียบร้อย Parking Sensor มีให้ถึง หก จุด แล้วก็มีตัว Hand Free Access ด้วยนะครับ ความจุห้องสัมภาระด้านหลังลึกๆแบบนี้เลยนะครับ นี่จุของได้เยอะถุงก๊อฟเนี่ยใส่สบายๆเลยนะครับ นี่เลยครับข้างในนะครับ สวยงามแบบนี้เลย เดี๋ยวเรา on ไฟให้ดูนะครับ ไฟ Ambient Light สวยๆ แบบนี้เลยปรับได้ถึง หกสิบสี่ สีเนี่ยตัวนี้เป็น Full แอล ซี ดี มาให้หมดเรียบร้อยแล้วครับ และรุ่นนี้นะครับ รุ่นแรก CLS เนี่ยข้อได้เปรียบของเขาก็คือ ออปชันเนี่ยเขาแน่นจัดเต็มนะครับ นี่แผงปุ่ม control ตรงเนี้ยเต็มเหมือน S Class เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Lane Keeping Assist นะครับ Steering Assist มีมาให้เรียบร้อยนะครับ Head Up Display นะครับ ช่วงล่างปรับสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็ยังมีระบบ Distance Pilot Distronic ด้วยนะครับ ในรุ่น Facelift จะไม่มีออปชันที่ผมพูดไปนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตัว Blind Spot Assist ให้นะครับพวงมาลัยเป็นแบบสปอร์ตนะครับ ผสมไม้นะครับ สี High Gloss Black นะครับ สีดำเลยนะครับ ตัวนี้จับกระชับมือ แล้วก็ Paddle Shift ของเขาเนี่ยจะเป็นยาวขึ้นนะครับผม มีตัวกล้องรอบคันให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องเสียง Burmester นะครับ มีตัว Wireless Charger ให้นะครับ แล้วก็คอนโซลกลางเป็นลายคาร์บอน Kevlar สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใครที่กังวลเรื่องเบาะหลังจะนั่งไม่สบายนะครับ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่านั่งสบายนะครับ กับ Mercedes-Benz CLS ห้าสิบสาม AMG Complete Car นะครับ รถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์น้อยไปแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ ราคานะครับเพียงแค่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ จากรถใหม่ป้ายแดงเนี่ยห้าล้านกว่าบาทเลยนะครับ สนใจคันนี้นะครับ หยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ หรือเข้าเยี่ยมชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม นะครับ เรามีรถเบนซ์สวยๆให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันกันเลยทีเดียวนะครับ